5 4 3 2 action
น้องๆครับน้องๆมึงไปก่อนเลย
Take 2 5 4 3 2
4 3 2
Action
Action.
น้องๆครับน้องๆเคสเนี่ยมัน pop up ขึ้นมาในระบบของ COC ของพี่เนี่ยเพราะว่ามีเคสปฏิเสธการรักษาเมื่อวานถูกต้องไหมชื่อนางมีโนะดอลเลาะอายุ 48 ปีจำได้ป่ะ
ที่ไหนอะแม่
เคส
เคสนั้นหรือเปล่าที่เอามาฟาริน
ใช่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 เคสนี้นะครับ
นั่นเนาะเบิกมากี่รอบก็ปฏิเสธทุกรอบจะทำอย่างกับแม่
ครับ take 3แก้กันมา
Action.
เคสมีโนะดอลเลาะอายุ 48 ปีจำได้ป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นเคสที่ระดับจังหวัดแล้วก็มีการติดตามทุกเดือนแล้วก็อีกอย่างนั้นต้องมีการเจาะ INR ทุก2 ที่
คาริน
Cut.
Tapi ให้ได้ยินถึงขนาดว่างั้นเรามาดูกันว่าคนไข้อยู่พื้นที่ไหนอยู่พื้นที่มาเนาะเอ้าคนไข้อยู่พิเทนแบบโอ้โหดูแบบนวินาโปอาโต
เอาคนไข้พิเทน
คนไข้พิเทนแบบดูแค่เห็นได้ยินพิเทนพวกเยอะก็น่าจะแบบเฮ้ยอะไรแบบนี้ได้ไง
ไม่ต้องโฟกัสก็ได้เห็นว่าจากไหนต้องพูดด้วย scene 3 take 1 cut 1
นะไกลก็ใกล้
Nampak ke tiga.
เอาพี่เอาเสลดไม่ต้องอ่าน
นี่แบบนี้
พอนี่ safety cut
Safety ดอย
รอแป๊บเดี๋ยวไฟมา
Hijau.
Eh, hok tunggu lagi.
Tak ada cukup. Aduh. เป็นมันไก่
ทำไมไม่บอกว่าคัดพอไม่คัดก็
Fikir-fikir rambut. ก็เดินเดิน
เดินผ่านกล้อง
เดินผ่านกล้อง
เดินผ่านกล้องแล้วก็ cut
ขอให้ทีเดียว
ค่อย
เกรงใจคนไข้ไง
ให้ take เดียวนะ
เดียวแค่เดียวลิงได้ไหมเดี๋ยวคนไข้จริง
ใช่คนไข้จริงเกรงใจ
เวลาพอ
หมอคุยกับปฏินาปลายเตียงก่อนหมออะไรปฏินารายงานเคสหมอไปเตียงก่อนนะ
อย่าก็แปะนะแช่ก็แปะนะ
เฮ้
นี่อะไรนอกรอบวะเนี่ย
Tuh, tengok ni masuk lagi lagi.
เดี๋ยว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  mark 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 มานี่เลยไม่นี่ตัวหรอก
เน้นหน้านะจะสวยก็สวย
MLS ฮารุ
ยอมรับนะคะหมอ CHF ค่ะ ความดันสูงคนไข้มีปัญหาเรื่องเหนื่อยค่ะ
อ๋อคนไข้แล้ว ปัสสาวะออกดีไหมคะ
ยูรินออก 200ค่ะหมอ
เหนื่อยลดลงหรือยัง
ยังเหมือนเดิมค่ะหมอประมาณ24 27เหมือนเดิม
แล้วคนไข้แบบ
Cut. Beg ni kalau boleh tidur, tak payah bangun.
ได้ไหม